สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่จะเป็นดวงของคุณ คุณรู้ไหม ความโชคดี สิ่งดีๆ จะเกิดขึ้นกับคุณ คือเรื่องอะไร ดูคลิปนี้ก่อนรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เสร็จคอมเมนต์ เพื่อรับพลังงานดีๆ เรามาดูกันเลย พลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วมาค่ะ พี่หมอจะเปิดไพ่ให้เห็นเห็นสดๆต่อหน้ากันเลยนะคะ มาดูกันว่าดวงของคุณในเร็วๆนี้ จะเป็นเช่นไร หลับตาและหยิบไพ่สามใบเท่านั้น เมื่อพลังงานของไพ่ออกมาดี พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ และให้พลังงานนี้เกิดขึ้นกับคุณในเร็ววัน มาดูกันค่ะ พลังงานของไพ่บอกว่า สามถ้วย คุณจะมีข่าวดี การสังสรรค์ เฉลิมฉลอง เป้าหมาย สิ่งที่คุณคาดหวัง จะสำเร็จ การงาน ตำแหน่ง เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง อย่างแน่นอนใน เจ็ด วัน เก้า วัน สิบ วันนี้ มาดูใบที่สอง ว้าว Queen of Wands ความโชคดี การเริ่มต้น อะไรใหม่ๆ กำลังจะเข้ามาหาคุณ ความสุข ความสำเร็จ ธุรกิจ การงาน ความมั่งคั่ง คุณจะโชคดี มาดูใบที่สาม ว้าว อัศวินเหรียญ ดวงของคุณจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุน เจอเรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนคุณเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความรัก คุณจะเจออัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยเหลือคุณในช่วงที่คุณเจอปัญหาอย่างแน่นอน พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พบเจอแต่ความโชคดีและสำเร็จ